สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมผมใส่ชุดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะคือผมไปถ่ายช่องรายการของผมมาครับลูกค้าชื่อมากับเจนะครับในช่องของ YouTube นี่แหละครับแล้วผมไปถ่ายเรื่องวิถีชาวบ้านนะครับกับชาวประมงโดนแดดผมดำหมดเลย <laughs> ผมก็เลยอบผิวนิดนึงนะครับสวัสดีลูกค้าใหม่ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าเก่าทุกๆท่านที่น่ารักโดยตลอดนะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับลูกค้าทุกรุ่นทุกชนิดนะครับกระบะเก๋งรถตลาดรถญี่ปุ่นรถยุโรปเราขายหมดนะฮะขอให้รถสวยนะครับและที่สำคัญนะครับผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดหมายความว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับลูกค้าผมบันทึกเทปวิดีโอแบบครั้งเดียวจบนะฮะในการถ่ายคลิปผมไม่ตัดต่อระหว่างทางไม่แต่งสีไม่ใส่ซาว ซี จี เพราะผมเข้าใจเวลาลูกค้าบางท่านหาซื้อรถก็ต้องอยากดูทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมนะฮะอย่างน้อยคลิปของผมเป็นการสกรีนรถเบื้องต้นอย่างหนึ่งนะหรือเอาไว้ให้ลูกค้าศึกษาดูข้อมูลของออปชั่นรถแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า Chevrolet Trailblazer เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นสาย เอส ยู วี ลุยๆนิดนึงแต่ต้องบอกเลยว่าราคามือสองลงเยอะมากครับลูกค้าถ้าเทียบกับแบรนด์หลักนะและที่สำคัญลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องการ service นะครับเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ common rail และที่สำคัญนะฮะ body part เขาต่างๆใช้ตัวเดียวกับ Isuzu นะครับลูกค้า อะไหล่หาเยอะมากช่างเป็นช่างดีเซลทั่วไป service ได้เลยครับแต่ราคาลงเยอะมากเดี๋ยวผมจะพาไปชมแบบละเอียดเลยนะฮะถ้าลูกค้าหารถใช้งานหลักหรือสำรองนะฮะกับ Chevrolet Trailblazer คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับลูกค้าเป็นตัว สองจุดแปด แอล ที แซด นะครับเป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive นะฮะเป็น โฟร์ wheel ไฟฟ้าปรับ speed โฟร์ low แล้วก็ โฟร์ high ได้เกียร์มีสองลูกนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบสาม ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับลูกค้าแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกบานเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะรถไฟหน้าไฟท้ายเดิมนะครับตำหนิมีบ้างนะครับเหมือนที่ผมบอกนะฮะลูกค้าเพราะว่ารถมือสองเนี่ยผมมีตำหนิอยู่แล้วครับแต่ขึ้นว่ามากหรือน้อยคันนี้มีแม็กแต่งมาให้เป็นขอบยี่สิบนะครับผมแถมให้หมดนะฮะเป็นแม็กของเลนโซ่นะครับลูกค้าพร้อมยางสภาพสวยๆเลยนะฮะตำหนิที่ผมเห็นจุดหนึ่งคือตอนผมไปเอารถมานะ คิ้วตรงขอบทะเบียนมันหายไปนะฮะคิ้วตรงขอบไฟตัดหมอกนะฮะเดี๋ยวผมเบิกของเปลี่ยนให้นะครับลูกค้านะครับเราเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวผมสั่งของมาแล้วนะนอกนั้นตะเข็บยังเดิมโรงงานอยู่นะครับไฟหน้าข้างหน้าซ้ายนะครับคือตอนที่ผมไปซื้อมาเนี่ยเราไม่ได้เห็นว่าน้ำซึมนะผมที่เต็นท์ผมผมจะบอกลูกค้าทุกท่านเลยนะครับว่าผมจะใช้เครื่องดันแรงบาร์เนี่ยสูงมากนะฮะผมฉีดเข้าไปเนี่ยพอดีเห็นน้ำซึมเดี๋ยวผมแกะโคมมาเปลี่ยนซีลกาวให้ใหม่นะครับทำให้ฟรีนอกนั้นตะเข็บรถยังเดิมอยู่นะฮะสียังสวยปิ๊บเลยฮะสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับลูกค้านะครับกระจังหน้าโลโก้เชฟคิ้วบนล่างเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับคิ้วกระจังหน้าเดิมนะครับตะเข็บหน้านะครับฝากระโปรงเดิมแก้มเดิมนะครับรถไม่เคยแกะแก้มไม่เคยถอดแก้มนะครับแม็กแถมให้ทั้งชุดเลยสวยๆเลยนะฮะซุ้มล้อโป่งล้ออยู่ครบหมดนะครับลูกค้ายางยังสภาพสวยอยู่นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยังสภาพดูดีส่วนส่วนขอบแม็กต่างๆที่เป็นรอยพวกนี้นะเดี๋ยวผมเก็บสีให้หมดนะครับลูกค้าผมทำให้ฟรีเพราะว่าผมขายรถพร้อมใช้งานโลโก้ Trailblazer บันไดข้างเป็นบันไดตรงรุ่นนะครับ layer ล้อ layer ประตูต่างๆเดิมสนิทเลยนะฮะเส้นคือคมมากนะครับทุกคลิปผมให้ลูกค้าดูหมดนะครับขอบยางรีดน้ำขอบประตูนะฮะ เดิมๆหมดเลยนะครับลูกค้ายังสวยๆนะครับนะฮะ ขอบยางแหลกต่างๆสภาพยังเป๊ะๆเลยนะครับสภาพยังสวยๆเลยนะฮะรวมถึงชุดแผงจิ้งหรีดหน้านะครับเหมือนที่บอกครับว่าซื้อไปไม่ต้องทำเลยเลยนะครับแต่ราคาตอนนี้ลูกค้าราคามือสองลงเยอะมาก Trailblazer นะผมขายรุ่นนี้มาตั้งแต่คันมือสอง หกเจ็ดแสนนะวันนี้นะครับผมเอาแค่นี้พอเป็นตัวท็อปสุดนะครับลูกค้าเป็นตัว แอล ที แซด เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive ผมให้ราคานี้พอนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทราคาตกกระจายเลยครับลูกค้าและเป็นรถที่ยังน่าใช้งานอยู่และเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งด้วยแต่ถ้าลูกค้าหารถเล็กๆอาจจะไม่เหมาะสมนะครับเพราะ Trailblazer เป็นคันใหญ่คันเทียบกับ Fortuner เลยนะครับลูกค้า จัดไฟแนนซ์ยังได้อยู่นะครับแต่ลูกค้าต้องมีดาวอย่างน้อย เจ็ดแปด หมื่นเลยนะเพราะว่าตัวเชฟโรเลตอะ marketing เขาลดยอดจัดลงมานะครับต่างจังหวัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็เล่มทะเบียนผมบังคับโอนการโอนผมจ่ายให้ทั้งหมดนะครับลูกค้าสียังบางเฉียบเลยนะฮะแบกหลังยังสวยนะครับอาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะฮะ รอยเหมือนรอยเปลี่ยนยางรอยขูดเล็กน้อยซุ้มล้อหมุดยังเดิมนะครับ ตะเข็บโป่งล้อต่างๆยังสนิทเลยนะกันชนท้ายนะครับไฟหลังจะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ฝาครอบไม่มีรายงานนะลูกค้ารวมถึงไฟทับทิมยังเดิมๆอยู่นะดิฟท้ายต่างๆเซ็นเซอร์หลังนะครับโลโก้ สองจุดแปด นะฮะเครื่องยนต์เป็น Duramax ดีเซลนะครับโลโก้เชฟโรเลตยังอยู่ครบนะฮะเส้นไล่ฝ้าทุกเส้นคมหมดนะฮะไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์หลังนะครับถือว่ายังไร้ตำหนิแล้วก็ชุดลูกค้าดูนะชุดโครเมียมฝาท้ายนะยังเงาปิ้งเลยฮะแล้วก็โลโก้พวกนี้เดิมโรงงานหมดเลยนะครับไม่เคยแกะเปลี่ยนใหม่นะคันไหนที่เป็นโลโก้เปลี่ยนใหม่ผมบอกหมดนะครับผมดูออกนะครับตะเข็บกันชน แก้มหลังซ้ายยังเดิมยังสวยประตูเปิดปิดแน่นทุกบานนะครับโป่งล้อมุมซุ้มประตูต่างๆนะฮะคิ้ว layer คมหมดทุกเส้นนะครับไม่มีโป๊แน่นอนนะครับขอบยางประตูสีด้านสวยหมดนะครับลูกค้าขอบยางประตูสีด้านสวยหมดตะเข็บประตูแก้มหน้าซ้ายก็เดิมไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับคัสซีต่างๆไม่มีผุนะ โป่งล้อแล้วผมยังไม่ได้ล้างแบบละเอียดนะลูกค้าดูนะยังมีฝุ่นมีอะไรเกาะอยู่นะครับเดี๋ยววันที่ผมปล่อยรถนะผมล้างฟอกให้ใหม่ขัดข้างล่างให้หมดนะฮะแล้วก็ขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิกน้ำยาฟิล์มแก้วส่วนตัวภายในนะครับผมฟอกแล้วก็ลงแว็กเบาะให้นะครับลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับทำให้หมดนะครับพวกพรมพวกอะไรเงี้ยครับผมจัดทำความสะอาดใหม่หมดนะครับลูกค้าเดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ สภาพก็ถือว่ายังโอเคอยู่ไม่อยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับแสนแปดกว่าๆแล้วรถจะเป็นเบาะหนังตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับเป็นจอเดิมตรงรุ่นมานะครับพวกเก๊คอนโซลสภาพก็ยังดูดีแล้วยังไม่ได้ลงแว็กนะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ยังเดิมโรงงานอยู่ขออนุญาตปิดก่อนนะครับเสียงแอร์มันออก นะฮะเบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมโรงงานอยู่สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่น่าเกลียด สภาพคือไม่น่าเกลียดฟิล์มกรองแสงคันนี้ได้เป็นลามิน่านะครับฟิล์มยัง สวยๆอยู่นะครับ สภาพยังโอเคอยู่พวงมาลัยก็เดิมๆอยู่มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับไม่เยอะมากนะฮะ ไม่เยอะมากนะครับชุดแผงประตูต่างๆก็ถือว่าโอเคหมดนะครับปุ่มโลโก้ต่างๆใช้ได้หมดนะครับ อาจจะมีคราบเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรบ้างเดี๋ยวผมฟอกขัดให้ใหม่ นะฮะ นอกนั้นก็ยังดูดีอยู่ประตูไม่เคยแกะนะลูกค้าประตูทุกบานเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ เบาะหลังต่างๆก็ถือว่ายังโอเคนะครับสภาพ ยังสวยอยู่ไม่น่าเกลียดนะครับสภาพยังเป๊ะๆเลยนะฮะ ฝ้าเพดานก็ตีว่าสะอาดมากเลยนะครับ เป็นรถที่ข้างในค่อนข้างกว้างมากครับ และเป็นรถที่ขับสบายอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แผงประตูต่างๆถือว่าไร้ตำหนินะฮะเดี๋ยวให้ดูฝาท้ายฝาท้ายเป็น สวิตช์ไฟฟ้านะครับเปิดท้ายเดิมหมดนะลูกค้าเม็ดอาร์คโรงงานนะครับ น็อตต่างๆไม่เคยถูกประแจไม่เคยแกะแต่ผมชอบ Trailblazer อย่างหนึ่งคือรถเขากว้างจริงฮะแล้วก็แอร์เขาจะอยู่ด้านบนทุกช่องเลยนะครับฝาท้ายต่างๆตะเข็บฝาท้ายคือเดิมโรงงานนะฮะแล้วก็เวลาเราจะพับเบาะเนี่ยคือสามารถเป็นรถแคมปิ้งได้นะครับเราสามารถพับเบาะผมชอบรถเขาอย่างคือเบาะเขาเรียบลูกค้าดูนะ เบาะเขาจะเหมือนกับตัว Captiva ครับแล้วถ้าเราพับเบาะหน้าคือเบาะเรียบเลยนะฮะเอาที่นอนเป่าลมมาปูเอาผ้ามาปูนอนได้สบายเลยนะฮะ Trailblazer ข้อดีคือ ข้างในค่อนข้างกว้างครับลูกค้านะฮะเบาะสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับ สภาพภายในก็ถือว่าโอเคชุดพลาสติกแก้มคิ้วขอบยางก็ยังดูดีอยู่อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวขัดฟอกให้ใหม่นะครับไม่เยอะมาก นะฮะประตูด้านหลังข้างซ้ายก็ถือว่ายังโอเค รอยถือว่าน้อยมากครับมีรอยเปื้อนเนี่ยยังไม่ได้ล้างเลยซ้ำเนี่ยฮะมีฝุ่นมีอะไรติดอยู่สภาพโดยรวมก็พร้อมใช้งานเบาะหลังใหม่มากครับ เบาะมีรอยเฉพาะคนขับอย่างเดียวนิดนึงนะฮะลูกค้า นอกนั้นถือว่าโอเคทั้งหมดยิ่งเบาะแถวที่สามนี่ต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับเบาะแถวที่สามนะฮะ คือยังใหม่สนิทเลยครับลูกค้านะครับ เบาะแถวที่สองหรือว่าชุดแผงประตูทุกด้านเลยคือยังใหม่นะครับ ยิ่งเบาะหน้าซ้ายนี่ก็ยังใหม่อยู่นะฮะรวมถึงชุดแผงประตูก็ถือว่าไม่มีตำหนิเหมือนกันนะครับ สภาพโดยรวมก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเหลือแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมทำให้ฟรีนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับล้างให้ใหม่ทั้งหมดนะครับล้างห้องเครื่องใหม่เคลือบสีเคลือบภายในนะครับ รถก็พร้อมใช้งานเลยนะฮะแล้วก็เล่มทะเบียนผมบังคับโอนนะครับลูกค้าแล้วถ้าบางคันนะลูกค้าภาษีใกล้ขาดผมต่อให้หมดนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าคุณเจภาษีหมดหรือเปล่าไม่มีทางครับผมจะปล่อยรถที่ภาษีขาดให้ลูกค้านะครับผมต่อเลยนะฮะ คันไหนต่อได้คือผมต่อให้ไกลที่สุดเลยนะครับ ผมไม่อยากให้ลูกค้าเอาไปทำนะครับเพราะว่าผมทำอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะครับห้องเครื่องคันนี้สะอาดมากแล้วก็ท่ออากาศนะครับตีเป็นมิเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมเปลี่ยนท่อยางใหม่แล้วนอกนั้นก็ไม่ต้องทำเลยเลยนะฮะเหลือแต่ชุดสายไฟตรงนี้ครับผมต้องสวมปลอกให้ตอนผมได้มาก็มีปลอกมานะครับแต่เหมือนมันจะย่นย่นนิดนึงเด็กก็เลยแกะออกนะฮะสายไฟนี้เดี๋ยวใส่ปลอกให้ใหม่นะครับแต่สายไฟไม่มีแตกนะลูกค้าดูนะเส้นสายไฟต่างๆนะครับประตูไม่เคยแกะนะแล้วก็ฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดตะเข็บเดิมทั้งหมดแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะฮะคานหน้าก็เดิมนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องฟิตปังนะครับ เครื่องฟิตมากครับ เครื่องยนต์ดีเซล Duramax พวก common rail พวกเนี้ยเครื่องทนจริงๆนะครับ ทนมากเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ และเป็นรถที่ไม่ได้กินน้ำมันด้วยนะครับลูกค้าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ยังน่าใช้อยู่แต่ราคามือสองลงเยอะมากครับลูกค้าลูกค้าหารถใช้งานอยู่ลองพิจารณา Chevrolet Trailblazer นะครับได้ตัว four wheel ด้วยนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ